ช่วยแนะนำตัวให้ฟังหน่อยนะคะ
ครับผมนายดนัยชุมบุตรครับหน้าที่ผู้ช่วยกล้องตากล้องครับ
ค่ะ
ผมรุจิกรฟองทองครับ หรือว่าเลียวครับ
อ่าเล่นเป็นอะไรใน เอ็ม วี ค่ะ
ได้เป็นพระเอก
ค่ะ
เมธาฟ้าแวบเอ้ยเฉลิมเกียรติทองภาษาครับผม
ค่ะอ่าชื่อเล่นค่ะ
ชื่อนานายครับเพื่อนเรียกนานุย
อืมพี่นายทำอะไรใน เอ็ม วี นี้บ้าง
อ่าเป็นตากล้องครับ
ตัวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะอรวรรณสวยรูปนะคะ ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ
อ่ากวางทำอะไรใน เอ็ม วี คะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังคะเอ่ย
อยู่เบื้องหน้าค่ะ
อืมเล่นเป็นอะไรคะ
เอ่อกวางรับบทเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกค่ะ
ว้าวเป็นนักแสดงหญิงสมทบนั่นเองนะ
นะคะ หรือสมายสุจิตาเปเปียค่ะ
อ่ามายเล่นเป็นอะไรใน เอ็ม วี คะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังคะ
เอ่ออยู่เบื้องหน้าค่ะ ได้รับบทเป็นนักแสดงนำหญิงค่ะ หรือว่าเป็นนางเอกใน เอ็ม วี ค่ะ
นายก้องภพลุงเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อเดฟครับ
เนททำอะไรทำเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังคะ
ทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังนะครับ เป็นนักแสดงสมทบแล้วก็เป็นผู้ช่วยตากล้องครับ
ว้าว
ผมเต๋าพงศธรเอี่ยมวิชัยครับ
อ่าพี่เต่าเนาะพี่เต่าเป็นอะไรใน เอ็ม วี คะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเอ่ย
เป็นเบื้องหน้าด้วยครับ แล้วก็เป็นเบื้องหลังด้วยครับเป็นเพื่อนของนักแสดงครับ
อ่า
เป็นเพื่อนของพระเอกครับ
ว้าวเป็นเพื่อนของเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าช่วยแนะนำตัวให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าผมตี๋ธาดากลิ่นหอมครับ
อาตีเนาะอ่ารับบทเป็นใครใน เอ็ม วี คะหรือว่าทำเบื้องหลังเอ่ย
อ่าทำเบื้องหลังครับเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
อ่า ช่วยแนะนำตัวให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อพานุเดช ดาวสว่างนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟุกนะคะอยู่เอ่อเรียนอยู่สาขาวิทยาศาสตร์และนิเทศค่ะ
อ่าพี่ฟุกเนี่ยเล่นเป็นอะไรใน เอ็ม วี คะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังคะ
อุ๊ยจะพูดยังไงดี คือพูดได้สองแบบค่ะว่าเป็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะเพราะเพราะว่าในบทอะค่ะรับบทเป็นคุณยายของน้องมายค่ะซึ่งก็จะเห็นได้แค่ครึ่งตัวบ้างแขนบ้างหรือเป็นเงาบ้างค่ะแต่ถามว่าสำคัญสำคัญไหมสำคัญค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนการทำให้เห็นค่ะว่าน้องมายอะค่ะคิดถึงย่ามากๆแล้วก็รักครอบครัวมากๆค่ะ
อืม อืมจะสื่อว่า เอ็ม วี นี้มันจะออกเศร้านิดนึงเนาะอาจจะไม่นิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจจะแบบว่ามีมุกหลอกนิดหนึ่งนะคะทุกคน
อ่ามันจะหักมุมไหมถ้าคนแบบอยากจะติดตาม เอ็ม วี จริง
ถามว่าหักมุมไหมก็อยากให้ทุกคนไปติดตามเอาเองค่ะ
ๆอืมแล้วก็สิ่งที่ท้าทายที่สุดในบทบาทของบทบาทของพี่ฟุกเนี่ยคืออะไรคะ
ถามว่ามันยากไหมไม่ได้ยากเลยนะแต่ มัน ถามว่ายากไหมมันอยู่ที่การบิวค่ะ
อืม
ว่าถ้าเกิดว่าน้องไม้ส่งอารมณ์มาดี เราก็สามารถส่งอารมณ์ถึงน้องไม้ได้ค่ะ
อืมแล้วเห็นว่ามีฉากอื้อหือต้องร้องไห้ข้างเดียวนี่จริงไหมคะ
ถามว่าจริงไหมจริงค่ะ แต่คุณจะไม่เห็นน้ำตาฟุกนะคะ เพราะว่า เห็นได้แค่เงาค่ะทุกคนจะเห็นได้แค่เงาจริงๆน้ำตาจะไม่เห็นเลย
แต่ก็เป็นตัวแปรสำคัญใน เอ็มวี
ใช่
เนาะ
ใช่
แล้ว สวัสดีค่ะดีมณัฐพงษ์ขายท่าลงนะคะทำเบื้องหลังค่ะเป็นผู้กำกับนั่นเองนะคะ สิ่งที่นี่อยากทำเป็นผู้กำกับเนี่ยก็คือความท้าทายหลาย ๆ อย่างที่ตัวเองก็เคยทำเบื้องหลังอยู่แล้วเนาะแต่ว่าไม่เคยทำเบื้องหลัง เอ็ม วี มาก่อน แล้วก็ได้ทำกับเพื่อน ๆ ด้วยนะคะ ก็ต่างคนต่างความคิด แต่ว่าความท้าทายใน เอ็ม วี ของพวกเราเนี่ยนั่นก็คือทั้งเวลาที่ไม่ตรงกันกับสถานที่ที่จะไปถ่ายนะคะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่ใน เอ็ม วี เราอาจจะไม่คลิกหรือว่าทั้งซีนอารมณ์ซีนต่างๆใน เอ็ม วี นะคะ แต่ว่ามันก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งของพวกเราเนาะที่สามารถทำมันได้แล้วก็ทำจนสำเร็จนั่นเองค่ะ อยากฝากอะไรกับคนที่กำลังจะดู เอ็ม วี นี้ไหมคะ
ขอให้ enjoy นะครับ ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะดีเลิศประเสริฐศรีอะไรมากนัก ขอให้ enjoy ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ กับ เอ็ม วี นี้ไหมคะ
ก็คาดหวังนะครับ เพราะว่า อยากให้ เอ็ม วี มันดู smooth สมบูรณ์แบบ ไม่ติดขัดอะไรครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังจะดู เอ็ม วี ไหมคะ
รับชมให้สนุกครับ เป็นเพราะความบันเทิงล้วนๆครับ
สนุกในในการรับชมทุกอย่างครับ เพราะว่าตั้งใจทำกันมาก
เพราะว่าเป็นคนถ่ายเองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เรามีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังจะดู เอ็ม วี ไหมเอ่ย
ครับก็ enjoy ดูให้สนุกครับ แล้วก็อย่าลืมเมท้าฟ้าแวบๆครับผมครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่ มีเหตุการณ์สูญเสียสิ่งที่รักไปก็สู้ๆนะคะ ก็ขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ค่ะ
เพราะว่าการที่เราเศร้าอยู่แปลว่า เรายังคิดถึงเขาอยู่ เพราะอย่างนั้นค่อยๆก็ได้ค่ะ ค่อยๆคิดถึงเขาไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาค่ะ
อืม
ตัวครับ ตอนแรกก็ไม่มีใครทำใจได้หรอกครับ มันต้องปรับตัวให้ ให้ได้ครับ ปรับตัวไปเรื่อยแล้วก็ชินเองครับ
ก็สู้ๆนะครับ ทุกคน มันมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะครับ ที่ว่าเราจะต้องมีสูญเสียมี มีจากลากันนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ครับ เพราะว่าถึงเขาจะไม่อยู่ในชีวิตเราแต่ก็เขาก็มาอยู่ในความทรงจำเราแล้ว
สนุกครับ
แล้วคาดหวังอะไรกับ เอ็ม วี ไหมเอ่ย
อ่าก็คาดหวังให้ เอ็ม วี Success นะครับประสบความสำเร็จแล้วก็อยากให้คนดูอะครับได้ enjoy ได้
อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังรับชม เอ็ม วี เราไหมจ๊ะ
Enjoy กับมันสนุกไปกับมันอาจมีร้องไห้นิดนึงนะบาย
ว่า
ก็ สิ่งที่จะบอกก็คือ ใจจอยค่ะทุกคนดูไปใจจอยอยากให้ทุกคนนะคะได้เห็นแก่นแท้ของ เอ็ม วี นี้ค่ะว่าแก่นแท้ของ เอ็ม วี เนี้ยมันคืออะไร แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะส่งอะค่ะมันคืออะไรค่ะ
นะคะเพราะว่าพวกเราตั้งใจำมากจริงๆค่ะ ใน เอ็ม วี นะคะเป็นการสูญเสียของคนคนหนึ่งที่ทำมาจากเรื่องจริงนะคะ อาจจะตรงใจกับใครหลายๆคนที่กำลังสูญเสียคนที่เขาก็จากไปแล้วนะคะ ดรีมก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เขายังไม่สามารถก้าวผ่านเรื่องเลวร้ายมาได้นะคะ จง อย่ายึดติดกับ ความกลัวเหล่านั้นหรือว่าความเศร้าเหล่านั้นค่ะ ในชีวิตของคุณเนี่ยถึงจะเกิดความสูญเสีย แต่คุณก็ต้องก้าวผ่าน เรื่องราวเหล่านั้นออกมาได้ แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ คนเขาจากไปแล้วดรีมเชื่อว่าเขาจะต้องมองดูทุกคนแล้วก็มองดูความสำเร็จของใครหลายๆคนอยู่บนนั้นอย่างแน่นอนค่ะ จงรักในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย